สวัสดีค่ะ ชื่อวราพร ชื่อเล่นชื่อน้องแหม่ม อายุ 25 ปี เป็นมะเร็งเต้านม ตอนแรกเลยที่เจอค่ะว่าตัวเองเป็นมะเร็งเต้านมก็คือไปเจอก่อน ซึ่งตอนนั้นเราก็มองว่ามันไม่ได้เป็นอะไร อาจจะเป็นแค่ซีสต์เช้ามาก็เลยไปหาหมอ ตอนนั้นหมอได้คลำก่อน นัดแล้วก็คลำหมอบอกว่าประมาณไม่ถึงเซนแล้วทีนี้เขาก็นัดอีกประมาณ 2 อาทิตย์อะค่ะ นัดไปคลำเหมือนเดิมเลย ก็คือตอนนั้นประมาณ 3 เซนคือหลังจาก 3 วันที่กลับมาจากหาหมอค่ะ คือรู้สึกว่าปวดนมมาก แล้วด้วยเราต้องขับรถไปทำงานด้วย เราต้องพยุงนมตัวเองอะค่ะ ขับรถไปทำงานแบบนี้เลย ขับรถได้แค่มือเดียว คือมันปวดมากอะค่ะ ปวดแบบปวดทนไม่ไหวเลยอะค่ะ คือต้องกินยาแล้วก็ร้องไห้ไปด้วย คือมันปวดแบบเราทนไม่ไหว ก็เลยไปหาหมอ คือไปหาก่อนนัดเลย ก่อนที่หมอจะนัด พอไปหาหมอ หมอก็ได้ซาวก้อนประมาณ 4 เซน คือภายใน 3 อาทิตย์อะค่ะ คือมันโตไวมาก แล้วก็ปวดมากด้วยเช่นกัน หมอก็เลยได้นัดผ่าตัดโดยเร็วที่สุดเลย ผ่าตัดตอนนั้นก็คือไม่ได้วางยาสลบหรือว่าอะไร คือเรายังรู้สึกทุกอย่างค่ะ ผ่าตัดตอนนั้นก็คือประมาณ 4 เซนกว่า คือก้อนแรกอะค่ะ 4 เซนกว่า หมอนัดฟังผล ตอนนั้นเป็นแค่กึ่งมะเร็งค่ะ โอเค เราก็คิดว่าโอเคมันเป็นอาจจะเป็นแค่ก้อนซีสต์ปกติ ก็คือยังเข้าข้างตัวเองอยู่ค่ะ แล้วประมาณผ่านไปเวลาประมาณ 8 เดือนนะคะ เรารู้สึกว่ามันผิดปกติตรงแผลที่เราผ่าตัดมาครั้งแรกอะค่ะ เราก็ได้ไปหาหมออีก หมอก็บอกว่าอาจจะเป็นไตหรือเปล่าที่เราผ่าตัดมา เขาก็เลยบอกว่าโอเค ถ้าเป็นความสบายใจของเรา คือเราขอซาวแล้วก็ขอทำแมมโมแกรม พอถึงวันที่ซาวอะค่ะ กับทำแมมโมแกรมสุดมากอะค่ะ ตกใจมากเลย คือจากทำแมมโมแกรมไม่เท่าไหร่ เพราะเราไม่เห็นเราไม่รู้ว่ามันกี่ก้อน พอซาวเท่านั้นนะคะ ผลออกมาคือ 10 กว่าก้อน คือจากตอนแรกอะค่ะ ที่ก้อนเดียวมันกลายมาเป็น 10 กว่าก้อน คือตอนนั้นคือก็ยังคิดอยู่นะคะว่ามันคงไม่เกิดขึ้นกับเราแน่นอน หมอก็ได้นัดนอนโรงพยาบาล คือนัดผ่าตัดก้อนออกอะค่ะ แล้วก็ตรวจให้ชัดเจนว่าเป็นก้อนเนื้อดีหรือว่าเนื้อร้าย พอผ่าตัดเสร็จอะค่ะ อีกประมาณ 1 อาทิตย์ หมอนัดฟังผล พอถึงวันนัดค่ะ คือหมอบอกว่าเราเป็นมะเร็งเต้านม คือสุดอะค่ะ สุดมากเลย แล้วหมอก็บอกว่าให้เราไปนั่งรอเพื่อที่จะเรียกญาติเข้ามา วางแผนการรักษาค่ะ คือตอนนั้นนะคะหมอพูดอะไรคือเราจะไม่รับรู้แล้วอะค่ะ คือสุดไปแล้วอะค่ะ หมอก็ได้คุยกับญาติว่า ในเคสเนี้ยคือมันไม่สามารถที่จะผ่าตัดแบบผ่าตัดทีละก้อนได้แล้วอะค่ะ คือมันจะต้องผ่าตัดออกทั้งเต้านมเลย ซึ่งตอนนั้นนะคะเราก็คิดว่าจะทำอะไรก็คือทำเลย คือเรากลัวตายเราไม่อยากตายมากกว่า หมอก็ได้นัดผ่าตัดออกทั้งเต้าเลยอะค่ะพอผ่าตัดได้ประมาณ 3 วันค่ะ ก็ยังนอนอยู่โรงพยาบาล คือวันที่ 4อะค่ะ ออกแล้วมีพี่คนหนึ่งเขาได้มาแนะนำให้ทานผลิตภัณฑ์นะคะ เราก็ยังไม่มั่นใจค่ะ เราก็เลยไปศึกษาดูทั้งเคส ดูทั้งรีวิวดูทุกอย่างเลย ก็เลยได้เปิดใจทาน คือทานไป 3 วันแรกอะค่ะ เราสามารถลุกมาเดินได้ จากที่เราผ่าตัดแล้วเราลุกไม่ได้เลย คือต้องนอนติดเตียงไปเลย 3 วันแรกลุกขึ้นมาเดินได้ คือก็รู้สึกเฮ้ยมันก็โอเคนะ พอ 1 อาทิตย์อะค่ะ หมอนัด follow ที่จะดูแผล หมอก็ได้ถามว่าเฮ้ย แหม่มเราไม่เจอกันนานหรือเปล่า แหม่มก็เลยบอกว่าเพิ่งอาทิตย์เดียวเองนะคะหมอ หมอบอกว่าทำไมแผลมันแห้งไวขนาดนี้ ปกติถ้าผ่าเคสใหญ่แบบเนี้ยแผลมันจะไม่แห้งไว แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะแบบช่วยเหลือตัวเองได้ขนาดนี้ค่ะ คือมันจะต้องมีหนองหรือว่ามีอะไรอะค่ะที่แผล เราก็เริ่มมั่นใจขึ้นมาแล้ว แต่หมอก็ถามนะว่าเราไปทำอะไรมา แต่เราก็ไม่ได้พูด เราก็ตอนนั้นก็ยิ้มออกแล้ว คือเราเริ่มมั่นใจแล้ว1อาทิตย์ พอทานไปอีก2อาทิตย์ หมอนัดอีก นัดเพื่อที่จะดูแผลอีก ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ค่ะ จากตอนแรกอะค่ะ เราจะต้องตัดไหม1เดือนกว่าๆถึงจะตัดได้ค่ะ เป็น3อาทิตย์คือตัดก่อนเลย เราไม่ต้องรอถึงวันนัดที่เราจะต้องผ่าตัดไหม เราได้ตัดก่อนเลย คือมันเป็นอะไรที่เรามั่นใจมากๆเลยอะค่ะ ว่า มันดีแล้วอะค่ะที่เราเจอกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ คือมันทำให้เรากลับมายิ้มได้กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติได้อะค่ะ คืออยากจะบอกหรือฝากกับผู้ป่วยอะค่ะ ที่ประสบปัญหาเหมือนแหม่มอยู่ตอนนี้ค่ะ อยากให้ได้ลองเปิดใจทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูค่ะ